ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ กับผมนะครับครูบอยสกายเนาะ ก็ฝากกด subscribe นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หายไปนานแต่ไม่ได้หายไปเลยนะครับอันนี้ก็ โน้ตบุ๊ก เนาะ เพิ่งได้กลับมานะครับ มันก็เลยมาทำคลิปนะฮะเพื่อให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็ตัวเองดูด้วยเลยหลักๆนะครับ การเซตค่า OBS เบื้องต้นนะครับเวลา ลง Windows ใหม่ๆมาเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้า ถ้าเราลง Windows ไม่ค่อยเก่งเนี่ยเราจะลง driver ไม่ตรงกับหน้าจอนะ ไม่ไม่ตรงกับการ์ดจอในเครื่องที่มีนะครับ ของผมเนี่ยเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon นะครับแปดหกศูนย์ศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ย ใช้ Driver Booster นะครับใช้โปรแกรมเนี้ยในการ ในการแบบ ดาวน์โหลดลงเนาะแล้วมันก็ มันก็เป็นจอดำเลยแหละวิธีแก้ก็คือ เบสิกมากๆนะครับวิธีแก้ก็คือ นะครับวิธีแก้ก็คือเข้ามาที่อันนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า driver manager อะไรสักอย่างเออถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นวิธีแก้ที่แบบ นะครับ driver manager ไม่น่าจะเจอนะครับ มีมีนะครับไม่เจอไหมเจอไหมครับ นะครับถ้าไม่เจอก็ เข้านี้เลยนะเข้า setting เลยนะง่ายๆ นะครับ นะครับเข้า setting นะฮะ แล้วก็เข้าเนี่ยคำว่า driver เนี่ยเข้าไม่ง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปพิมพ์ หาเหวอะไรเนี่ยนะครับ ชักรำคาญไม่ใช่อะไร นะครับเนี่ยแล้วก็เลื่อนเนี่ย printer scan เนี่ยแรกเลยใช่ปะเข้ามาอันล่างสุดเลย driver เนี่ย manager เนี่ยจบ โอ้โหแม่ง นะ เนี่ยเนี่ยผมกดปิดไปแล้ว เอ เอ็ม ดี Radeon เนี่ยก็กดคลิกขวาเนี่ยแล้วก็กด enable นะ enable นี่เปิดนะ ถ้า disable เนี่ยเนี่ยอันนี้จะเป็นเนี่ยแล้วถ้ากด disable คือกด อันนี้มันเปิดอยู่นะถ้ากด disable มันจะกลายเป็นปิดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ enable เนี่ยคือกดเปิดประมาณเนี้ย ก็จะสามารถ แก้ OBS จอดำได้นะจ๊ะ ผ่านไปหนึ่งวันเอ้ยไม่ใช่ผ่านไปหนึ่งขั้นตอนแล้ว ต่อมาก็เป็นขั้นตอนที่แบบ สายสายพูดนะต้องต้องจำเป็นนะ ต้องต้องต้องใช้พลังเสียงใช้ไมค์ที่มันมีคุณภาพนะครับ ก็เข้ามาที่ไขควง นะครับแห่งกาลเวลานะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ผมตั้งไปแล้วนะเพื่อนๆก็ นะใครจอเล็กหน่อยก็อ่ะอย่างนี้นะง่ายๆนะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับ นะอันนี้ก็เลื่อนไปบนนี้นะฮะก็กดบวก นะแล้วก็เป็น gain gain คือนี้นะ gain มันจะเพิ่มเสียงใหม่มันจะเพิ่มดังมากดังน้อยอะไรเงี้ย ตามสภาพคอมแต่ละคนนะครับแล้วก็กดโอเคคือตกลงว่างั้นแหละ ต่อมาก็เป็นกดบวกอีกก็มากด เนี่ย วี เอส ทรี plugin แต่ท่านต้องไปโหลดโปรแกรมเนี่ยพิมพ์แบบนี้เลย วี เอส ทู จุด เอ็กซ์ plugin เนี่ยโหลด ฟรีนะในโปรแกรมของ OBS เขาแหละ นะฮะแล้วท่านก็จะ กดเข้ามาเนี่ยปกติมันจะเป็นแค่แบบนี้นะครับแต่พอท่านโหลดโปรแกรมมาแล้วเนี่ยท่านจะมีแบบนี้ขึ้นมาเพียบเลยนะครับท่านก็กด Refer Standalone นะครับแล้วก็กดเนี่ย นี่นะเข้ามาเป็นไม่เป็นอย่างนี้แรกๆแรกๆมันจะมี Subtract แล้วก็กดติ๊กแม่งสองอันเนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ย ถ้าผมกดติ๊กเนี่ยเสียงจะหายท่านนั่งเพื่อนคอยดูนะ นะเห็นไหมเสียง เสียงมันจะหายนะครับนั่นแหละ ก็คือมันตัดเสียงรบกวนไปนั่นแหละนี่ก็คือพื้นฐานของ OBS มีแค่สามอันเนี่ยเอาอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นโลโก้ช่องนะครับโลโก้ช่องก็ ต้องเอามันอยู่หน้าๆเลยนะอยู่ล่างสุดเลยก็ได้นะล่างสุดมันจะไม่เห็นเห็นปะต้องอยู่หน้าๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะอยู่เหนือทุกซอสเลย โลโก้ช่องก็เสร็จแล้วนะไม่ต้องทำอะไรหรูหรามากนะครับ เอาแค่ ให้คนรู้ว่าช่องเรา โลโก้เป็นแบบไหนมีอะไรสำคัญใจความสำคัญเป็นแบบไหน นะครับ วันนี้ก็ผมก็ ครูบอยสกายนะก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็น ส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้เพื่อนๆนั้นกลับมาใช้ การสะท้อนหน้าจอของ OBS ได้อีกครั้งหนึ่งแก้ OBS จอดำได้นะครับ ก็ฝากกด subscribe มาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันเจอกัน สวัสดีครับ